สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 17 ตุลา 64 นะครับ ทุกท่านครับ เช้าวันหยุดนี้นะครับ มีข่าวสารนะครับมาแจ้ง 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกมาเริ่มกันที่ความคืบหน้าบัตรสวัสดิการนะครับ จริงๆแล้วต้องเรียกว่ายังไม่ได้มีความคืบหน้าอะไรมากมายนะครับ อย่างที่เคยแจ้งไว้ ว่ารายละเอียดกำลังรอทางภาครัฐนะครับกำหนดรายละเอียดอยู่นะครับ ซึ่งทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ที่รับผิดชอบงานด้านนี้นะครับ ก็ออกมาให้ข่าวนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดก็มีข้อมูลเพิ่มเติมว่าเราจะได้รับทราบหลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการภายในเดือนนี้เลยนะครับ แล้วก็เข้าครม.ในเดือนพฤศจิกายนนะครับ แล้วก็กำหนดการลงทะเบียนก็คาดว่ายังเป็นต้นปีหน้าอยู่นะครับ มกราคม 65 นะครับ อาจจะมีประเด็นเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เมื่อวานนี้นะครับก็คือ การที่มีการระบุว่าบัตรสวัสดิการรอบใหม่นี้รับจำนวนไม่อั้นนะครับ ไม่จำกัดนะครับ จริงๆการพาดหัวข่าวแบบนี้ก็ไม่ได้สะท้อนอะไรนะครับ เพราะว่า บัตรสวัสดิการนั้นไม่ได้มีการจำกัดจำนวนอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ครั้งแรกที่มีการรับลงทะเบียนนะครับ เพราะว่าการช่วยเหลือนะครับผู้ที่ มีรายได้หรือทรัพย์สินต่ำกว่าเกณฑ์นั้น เป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะจำกัดจำนวนได้นะครับ ต้องเรียกว่าเป็นเรื่องของการสำรวจนะครับว่าตามข้อเท็จจริงแล้วมีผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนเท่าไหร่ แล้วก็ต้องให้ความช่วยเหลือนะครับตามข้อมูลที่พบ ฉะนั้นแล้วบัตรสวัสดิการจะไม่เหมือนโครงการที่เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างคนละครึ่งนะครับหรือโครงการใดๆก็ตามที่รับจำกัดจำนวนนะครับหรือกระทั่งการกระตุ้นการท่องเที่ยวเช่นเราเที่ยวด้วยกัน อันนั้นเมื่อเป็นการ แสดงความประสงค์ที่จะมากระตุ้นเศรษฐกิจด้วยกัน จึงต้องรับจำนวนจำกัดเพราะว่างบประมาณในการกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นจำกัด แต่พอพูดถึงบัตรสวัสดิการ เป็นความช่วยเหลือพื้นฐานของภาครัฐนะครับ ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ รัฐต้องจัดสวัสดิการให้กับกลุ่มเป้าหมาย ฉะนั้นแล้วการจะมาตั้งต้นว่าต้องจำกัดจำนวนนั้นก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้ว ฉะนั้นการพาดหัวข่าวว่ารับจำนวนไม่จำกัดนะครับสำหรับบัตรสวัสดิการก็ ไม่ได้มีความหมายอะไร เพราะว่าเป็นการสร้างความเข้าใจที่บิดเบือนตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นก็ไม่ต้องกังวลครับ ทุกท่านนะครับที่ เมื่อหลักเกณฑ์ประกาศออกมาแล้วเราเห็นว่าเราอยู่ในหลักเกณฑ์ดังกล่าว เราก็ไปลงทะเบียน ไม่ต้องกังวลว่าจะ มีจำนวนจำกัดอยู่แล้วนะครับ ก็คงทำความเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับว่า บัตรสวัสดิการไม่สามารถจำกัดจำนวนได้ด้วยประการทั้งปวงตั้งแต่แรกนะครับ บัตรรุ่นแรกก็ไม่ได้จำกัดจำนวนนะครับ ฉะนั้นเวลานำเสนอข่าวใดๆก็อาจจะต้องสะท้อนกลับไปนะครับถึงความเข้าใจของสื่อต่างๆ ว่า เข้าใจหลักการที่แท้จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ที่จะไปพาดหัวข่าวว่ารับจำนวนไม่จำกัด นะครับ เพราะว่าสวัสดิการตัวนี้นะครับไม่สามารถจำกัดได้นะครับ เป็น สวัสดิการพื้นฐานนะครับ นี่คือประเด็นแรกนะครับ ประเด็นต่อมาครับก็คือการให้ความช่วยเหลือ อุทกภัยนะครับหลายท่านสอบถามเข้ามา หลายพื้นที่นะครับได้รับความเสียหายนะครับไม่ว่าจะเป็น พื้นที่การเกษตรหรือแม้กระทั่งบ้านเรือนต่างๆนะครับ ก็มีหลายท่านสอบถามเข้ามาว่าภาครัฐมีการเยียวยาอะไรเกี่ยวกับน้ำท่วมเกี่ยวกับอุทกภัยบ้างหรือยังนะครับ ก็ขอแจ้งไปยังพื้นที่ที่ได้รับ อุทกภัยนะครับมีความเสียหายเกิดขึ้นนะครับ ล่าสุดกระทรวงการคลังก็ได้มีการประกาศมาตรการออกมานะครับซึ่งอันนี้จะเป็นในทางสินเชื่อของธนาคารภาครัฐนะครับ ก็มีออกมาแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใดนะครับได้รับความเสียหายก็สามารถไป ดำเนินการนะครับ ขอรับความช่วยเหลือได้ซึ่งจะเป็น2ลักษณะด้วยกันนะครับของธนาคารรัฐซึ่งประกอบไปด้วยธกส.ออมสินนะครับธนาคาร SME นะครับธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ เหล่านี้นะครับ จะมี2แบบครับแบบแรกก็คือว่าถ้าหากว่าท่านใดเป็นลูกค้าธนาคารอยู่ก็จะมีการพักชำระหนี้ให้สำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัย ประเด็นที่2ก็คือจะมีสินเชื่อ ฉุกเฉินให้นะครับ สินเชื่อฉุกเฉินนี้นะครับก็จะมีวงเงิน 50,000 บาทแล้วก็ถ้าเป็นออมสินนะครับ ก็จะปลอด ดอกเบี้ยนะครับ ปลอดเงินต้นปลอดดอกเบี้ยนะครับ1ปีแรกส่วนธกส.นะครับจะเป็นครึ่งปีแรกนะครับ ก็สามารถไปติดต่อสอบถามรายละเอียดได้สำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยนะครับก็ สรุปก็คือตอนนี้ธนาคารของรัฐนะครับที่อยู่ในสังกัดกระทรวงการคลังก็มีมาตรการไว้รอที่จะให้ความช่วยเหลือแล้วนะครับก็สามารถไปติดต่อสอบถามได้นั่นเองนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้2ประเด็นนะครับถ้าหากว่ามีข่าวสารอะไรเพิ่มเติมนะครับก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบนะครับในคลิปต่อไปนะครับ